แต่ว่าวันนี้เราก็มีอีกหนึ่งกิจกรรมที่มาแนะนำคุณชนะ
ครับนั่นก็คือกิจกรรมในการฝากร้านกับทางไทยรัฐนี่แหละครับคุณผู้ชมครับเพื่อช่วยกันผ่าวิกฤตโควิด
เย้
-19
ใช่แล้วค่ะคุณผู้ชมค่ะวันนี้ขอแนะนำร้านนี้มาแบบจัดเต็มเป็นขวดขวดแบบนี้อย่าเพิ่งตกใจนี่คือขวดอะไรนะคะนี่ค่ะแม่นอตน้องสตังเข้ามาพร้อมกับน้ำมะกรูดอเนกประสงค์ออร์แกนิค
เฮ้ย
100%
เหรอ
ใช้สระผมนวดผมก็ได้
เออ
หรือจะเอาไปใช้กำจัดกลิ่นไม่พึงประสงค์ก็ดีเหมือนกันจะใช้ถูบ้านล้างจานโอ้ยแจ่มว้าวเลยคุณ
เหรอ
หรือใครที่รักสวยรักงามคุณเอามาบำรุงผิว
เฮ้ย
ได้เหมือนกันหรือจะใช้แทนน้ำยาปรับผ้านุ่มก็เลิศค่ะเรียกได้ว่าขวดเดียวเอาอยู่
ใช้ได้หมดหลายๆอย่างแต่อย่าเอามาใช้กินนะ
ใช่ ใช่ห้ามทานอย่างเดียวนะคุณผู้ชมนะ
<laughs> ทานไม่ได้นะ
ค่ะใครสนใจอยากจะสั่งซื้อบอกเลยเอาไปสระผมเนี่ยดีนะมันจะช่วยแบบว่าทำความสะอาดหนังศีรษะคุณด้วยเนาะสามารถสั่งซื้อกันได้ทางช่องทางที่เราขึ้นให้ดังต่อไปนี้เลยจ้าพร้อมนะ
ครับ เอา ครับเอาถ่ายรูปกันเอาไว้นะ 1 2 3แชะ
1 2 3 แชะ
ถ่ายไม่ทันทำไง
ทำไงอ่ะ
เนี่ยแหละฮะคุณผู้ชมก็เข้าไปดูกันได้นะครับแฟนเพจไทยรัฐทีวีนี่แหละเขาจะช่วยโปรโมทร้านของคุณแล้วก็จะมีข้อมูลต่างๆเกี่ยวกับร้านที่เราเลือกมาให้ได้ติดตามกันเข้าไปที่แฟนเพจ Facebook Page ไทยรัฐทีวีนะครับ
ใช่ค่ะพวกเราพร้อมจะช่วยคุณผู้ชมโปรโมทสินค้ารีวิวสินค้าแบบฟรีๆไม่มีค่าใช้จ่ายแค่เพียงส่งเข้ามาหาเราและเราจะก้าวข้ามผ่านช่วงเวลานี้ไปด้วยกันกับไทยรัฐฝากร้านสู้โควิด
สุดยอดสุดยอด